เพียงต้องการให้น้องของกู รักมึงแค่นั้นเหรือวะ
ข้าขอโทษ ที่ข้าปกปิดความจริง ปลอมเป็นขอทานมา อันความรักนั้น ย่อมไม่เลือกชาติศาสนา ไม่เลือกชั้นวรรณะ ข้ารักในตัวน้องสาวของท่าน ข้าผิดด้วยเหรอ
เจ้ามีอะไรจะแก้ตัว ศรีสุภรัตน์
หม่อมฉัน ไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเพคะเสด็จพี่
จะปล่อยใจปล่อยตัวให้กับมัน ฟังน้องหญิง ศรีสุภรัตน์ ทำไมชอบขัดใจพี่ มาให้ มันยามย่ำยี จนหมดศักดิ์ศรี ผู้หญิง มานั่งยอง นั่งยก จะจับ คางคกขึ้นวอ จะจับสุนัข ขึ้นหอง เหมือนจับแมลงปอง ใส่ตุ้งติง เสียดายจินดา ราคาจะด้อย ถ้าเอาไปห้อย คอลิง
มาส่งเสียงตวาด มองผ่านผ่าน นึกว่าเสือ จะดูร้าย มึงก็ไม่เหลือ มึงน่ะไม่เหนือกว่าลิง จะว่าเป็นหง หรือเป็นห่าน
บังอาจ
ก็ไม่มีปีก มีหาง จะว่าเป็นแรด เป็นกวาง ก็ไม่มีเขา มีกิ่ง มาฟาดหาง ชูหัว ไม่รู้ว่าตัว อะไร เป็นจระเข้ หรือก็ไม่ใช่ เคยเห็นอยู่ตามตะลิ่ง
มึงว่ากูเป็นเหี้ยเลยไอ้นบ
เอ๊ะ มึงข้ามถนน
มึงว่ากูเป็นเหี้ยเหรอเพื่อน
อยู่ไม่พัก
อย่าเรียกว่าเฮียฮะให้เกียรตินิดนึง
กูไม่รู้จัก จริงๆ
เขาเรียกตะเข้น้อย
ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม พอว่าเฉลิมชัยเป็นเหี้ยชอบกันใช่ไหม มึงจับดาบขึ้นมาไอโซฮา
อย่ามีเรื่องกันเลยพระองค์ท่านมันจะไม่ดีนะ
อ้าวมึงเข้าข้างใคร
เขาข้างพระองค์ไง เอาดาบ
ลูกผู้ชายฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ ครั้งหนึ่งเจ้าเคยตบหน้าข้าโซฮา ศิษย์ย่อมมีครู เรามาลองกันใครมันจะเหนือกว่าใคร
ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่จริง มึงก็เข้ามาเลยโซฮา
บอกแล้วว่าเล่นเรื่องนี้มันดุ ทำไมไม่เล่นเรื่องเทพสามฤดูนะ
เฮ้ย
โดนและ
หยุด
พงท่าน
สินทู พ่อบอกให้หยุด
ทำไมใช่พ่อร้องห้ามไว้นะมึงตายไอ้นบ
ยังไม่หมดตัวอีกเหรอเนี่ย นึกว่าหมดหลับไปแล้วนั่น
กูกูนั่งหลับอยู่ข้างหลังเนี่ย
อืม
นี่พ่อกูพงศักดิ์เขาเชิญกูมาให้คนรักหรือก็เชิญมาให้คุณให้คนเกลียด
โอ้ยคนรักเป็นร้อย
เออ
คนเกลียดเป็นพัน
สันดาน
สินทูลูกพ่อ
เยอะพอๆกันคนรัก
มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นลูก
ก็ไอโซฮาผู้นี้ เดิมนั้น มันปลอมตนเป็นคนตาบอด มาในโรงทาน น้องหญิงศรีสุภรัตน์ มอบสร้อยพระสอ ให้เป็นบำเหน็จรางวัลแก่มันไอโซฮาผู้นี้ และมันนำมาคืน แต่จาบจ้วงล่วงเกินน้องหญิงศรีสุภรัตน์ ถึงขั้นจับมือถือแขน ก้าหม่อมฉันปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะมัน ไม่ได้ตาบอด ตามันสวยอีกต่างหาก
เจ้าโซฮา นามเจ้าอย่างนั้นหรือ
โซฮานามของข้าพเจ้า
แล้วเจ้ากล้าดียังไง เข้ามาเขตพระราชฐาน ของลูกหญิงลูกหญิงข้า
ข้ามีใจรักราชธิดา และประการสำคัญ ได้นำสร้อยพระสอ มาคืนสู่มือราชธิดา เห็นว่าไม่คู่ควรกับข้าพเจ้า ข้าผิดด้วยเหรอ
ก็นับว่าเจ้า เป็นคนดีคนหนึ่ง แล้วเข้ามาจับไม้จับมือลูกสาวข้า ด้วยเหตุใดหรือ
เพราะข้ารักราชธิดา บุตรสาวของท่านอย่างนั้นเหรอ
รักลูกข้าเหรอ ลูกข้านั้น มีพระคุมันอยู่แล้ว เอาเถิดโทหา เจ้าก็ถือว่าเป็นคนลูกชายคนหนึ่ง เจ้าไม่รู้ก็ถือว่าไม่ผิด วันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่ว่าห้ามเข้ามาเหยียบเขตพระราชฐาน ของลูกสาวข้า อีกต่อไป เชิญ
ข้าทูลลา
ช้า พ่อแม่ของเจ้าเป็นใคร
ข้าโซฮา เป็นบุตรชายของพ่อ เตโมยิน
เป็นลูกของเตโมยินเหรอ ข้ามันจำจับมันไว้
โซฮากูรอเวลานี้มานานแล้ว
หยุดก่อน อย่านะเสด็จพี่
เพียงฟันหน้ามันเท่านั้น
เสด็จ
มังสินทู
เสด็จพ่อไหมคะ ทรงได้โปรด หม่อมฉันขอชีวิตผู้ชายคนนี้ได้ไหมเพคะ
เพราะอะไร ศรีสุรัตน์บอกพ่อมา
เพราะว่าหม่อมฉัน รักผู้ชายคนนี้ไหมคะ
โอ้ยกูอกจะแตก
อย่าเดี๋ยวเป็นจริง
ศรีสุรัตน์รักไอ้โซฮาอย่างนั้นเหรอลูก
เพคะเสด็จพ่อ หม่อมฉัน ไม่เคยขออะไรเสด็จพ่อเลย ลูกขอได้ไหมเพคะ
เจ้าจะขออะไรพ่อลูก
ลูกขอชีวิตผู้ชายคนนี้
เอาสิลูก เมื่อกล้าเมื่อลูกกล้าขอพ่อ พ่อก็กล้าให้ลูก แต่พ่อให้ลูก ให้มันมีไอ้โซฮามีชีวิต เพียงวันเดียว
ลูกเข้าใจแล้วเพคะ ลูกเข้าใจก็วันนี้ ว่าเสด็จพ่อไม่เคยคิดถึงจิตใจลูกคนนี้เลย เสด็จพ่อรักแต่พี่โซฮา
ผิดเรื่องผิดเรื่องแล้วนางเอก
ไม่ ไม่ใช่
นั่นไงลิเกเล่นผิดแล้ว พูดเต็มปากเต็มคำ และลิเกคณะนี้เล่นผิดไม่ได้ด้วยเดี๋ยวออกแขกใหม่เลยแหละ
ศรีสุวรัตน์
ออกแขกว่ายังไงวะ
ไม่ใช่ปล่อยรักแต่มังสินทู
ขอเดชะต้องออกแขกใหม่แล้วพี่เจ้าค่ะ
ออกแขกว่ายังไง
ลิเกระยำตำชาละลาละลา ละลาละลาละลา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 เฮ้มาดูลิเกเนละคุณ
ห้าสี่สามสอง action เสด็จพ่อ
ฮันแน่มีเอาใหม่ด้วย
เสด็จพ่อรักแต่พี่ สินโท เสด็จพ่อไม่รักหม่อมฉันเลย เสด็จพ่อจำเอาไว้นะพี่คะ ถ้าเสด็จพ่อฆ่าผู้ชายคนนี้ หม่อมฉันจะไปฆ่าตัวตายไลฟ์สดที่สะพานพระรามแปดไหมคะ
ท่านเนี่ยทันสมัยซะด้วย เอาลง เอาไลฟ์สดด้วยนะ เรื่องปัจจุบันไปใหญ่นะพงท่าน
มังสินโท ปล่อยมันไปลูก
ก็หม่อมฉันฟันหน้ามาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาแต่เพียงเบาๆสั่งสอนมันพอแล้วลูก
ร้องสมัยขาดไปอันแล้ว
มันเจ็บที่สุด วันนี้ เราต้องมาสิ้น ศักดิ์ศรี ถูกพวกมันนี้ เย้ยยัน เราต้องตก มาเป็นเหยื่อ ให้พวกเสือ ขยุม มองพวกมัน มีทุกมุม มันเสือที่ลุมสมัน มันรวมกลุ่ม แล้วลุมกันฟัด แถม ยังมัด มือฟัน
อันร้อยแผล ที่ หน้าผาก กูขอฝาก เอาไว้ จะรอมึงกลับ มาใหม่ ต่อเมื่อหัวใจ มึงมั่น ถ้าฝึก ดี มีระดับ แล้วค่อยกลับ มาสู้ กูคนดัง มังสินทู มึงค่อยมาสู้แข่งขัน จะรอวัน มึงกลับมาแก้ ก็ต่อเมื่อแผล มึงคัน กูรอวันมึงกลับมา
หากว่ากูมีโอกาส เฮ้ยแล้วกู จะกลับ หากกูไม่สิ้น ดิ้นดับ กูนั้นจะ โดนดัน ไอชาถอย มังสินทู มึงกับกูเจอกัน
ศรีสุภลักษณ์ ข้าผู้ชายคนนี้จะไม่เห็นหน้าลูก
ข้าแต่สมเด็จพระราชบิดาท่านเอ่ย ด้วยยามที่เกล้าหม่อมฉันอยู่ใกล้ชิด องค์สมเด็จพระราชบิดา ในบางครั้ง ในบางครา พระราชบิดามีใบหน้าอันเศร้าหมอง เกล้าหม่อมฉันอยากจะรู้ความในพระทัย ว่ามันเกิดสิ่งใดขึ้น ที่ทำให้พระทัยขององค์สมเด็จพระราชบิดานั้นขุ่นมัว เกล้าหม่อมฉันช่วยได้ เกล้าหม่อมฉันก็จะช่วย ช่วยแบ่งเบา ความทุกข์ ของผู้เป็นพ่อ
สินทูลูกพ่อ เมื่อเจ้าอยากจะรู้ความจริง พ่อจะเล่าให้ลูกฟังลูก ไอ้โซฮา พ่อมันชื่อเตโมยิน เมื่อก่อนเคยรับราชการกับพ่อ อยู่ที่ชัยปราการ พ่อออกไปว่าราชการ นอกพระราชฐาน แล้วมอบอำนาจให้เตโมยิน ดูแลเมือง ชัยปราการแทนพ่อ แต่เมื่อพ่อกลับมา เจอหน้าแม่เจ้า แม่เจ้าร้องไห้ พ่อจึงเค้นเอาความจริงออกมา ว่าร้องไห้ เรื่องอะไร แม่เจ้าบอกพ่อว่า ระหว่างที่พ่อนั้น ออกนอกเมืองนอก เขตพระราชฐาน ไอ้เตโมยิน มันรังแกแม่เจ้าลูก ขืนใจแม่เจ้า
ท่านแม่ถูกข่มขืน
ใช่ลูก
อ้าว
เหมือนถูกยิง ด้วยปืน มันข่มขืน ใจคน
ท่านแม่
ไอชาติอัปรี ไม่มีกุศล ก็เพราะมันคน ขาดสิ้น ก็เพราะไอ้คน ขาดสิ้น มันจึงมาหมิ่นศักดิ์ศรี ไอ้คนที่บ้าโลกี มันมีทุกที่ ทุกถิ่น เหมือนมีตาประทับ ให้พอต้องรับ มนทิน
พระบิดา เกล้าหม่อมฉันเห็นในพระทัยของพระบิดา พ่อถูก พ่อบอก แม่ถูก ข่มขืน เหมือนลูกกลืน ยาพิษ จะขอเอาเลือดเชือดด้วยมีด ไอ้คนที่คิด ดูหมิ่น นี่มันมาจุด ไฟแค้น หัวใจเราแสน จะโกรธ ไอ้คนชั่ว ใจโหด ต้องจับมันบด กับพิน ไอ้คนชั่ว ไอ้คนชั่ว เดี๋ยวหัวจะกุด ต้องเอาอาวุธ ให้กิน
ฝังเฉลิมชัย มาลัยนาค เป็นลูกชายพงศักดิ์ สวนศรี ทั้งนพรัตน์ เสียงดี
สาธุ
ก็คงไม่มีใครหมิ่น คืนนี้ฉลองนายลง รับบทเป็นโกงลิเก ขอโอบอุ้ม ทุ่มเท ด้วยมนต์เสน่ห์ศาสตร์ศิลป์ ผมฉลองเรี่ยวแรง เป็นนักแสดงติดดิน
สุดยอดฮะสุดยอดครับ
ปรบมือให้พ่อฉลองเรี่ยวแรงหน่อยครับสสจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เอาเถอะ มังสินทู กูสร้างเรื่องให้มึงฆ่ากันเองแล้วกูขอกลับกับคุณแม่เจริญก่อนแล้วกัน
ฮันน่ะ
เอามาทีไรเล่นเลิกทุกที ตามฆ่ามันให้ได้ลูก
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าค่ะ สั่งไพร่พลทหาร
รับได้เก้า
ปิดล้อมดงกะเลียน ของไอ้เตโมยิน เพียงแต่ปิดล้อมเท่านั้น แต่กู สินทูยอดคมขวาน จะบุกเข้าไปเจอไอ้เตโมยินและไอ้โซฮา เพียงลำพังกูอยากจะรู้นักสองต่อหนึ่ง ใคร มันจะแพ้
เชิญ
ใครมันจะชนะวะ
ได้พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ดูสิ หน้าก็แทงยังจะไม่มีใครรักอีก เอ๊ะ ทำไมต้องเดินหนีด้วย
ตุกกะโตทุกกะโตทุกกะถัวนัวให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวไปทำเขาแหกไว้
นี่ แล้วยังไง
อีทีเนี้ยมึงแหกเองเลยล่ะ
มึงมึงช่วยไปบอกนางให้รีบไปหน่อยบอก จะเข้าห้องน้ำปวดท้องมากเลย
อ่า
อะไร
เขาบอกว่าให้ไปไปที่ไหนก็ไปก่อนเขาจะไปขี้
โอ้โหพูดจาให้มันสุ
ฮะ
<laughs> โห
ภาพ
ฮะอ๋อเขาจะไปอุจจาระ
ทำไมก็ฉันจะเดินไปทางนี้มันผิดตรงไหนอะฮะ
ก็กลับไปทางอื่นได้กลับไปทางอื่นเขาไม่อยากเห็นหน้าใคร
เดี๋ยว แล้วพี่โซฮามาบอกเองไม่ได้หรือไงฮะ
เขาไม่อยากเห็นหน้าใครเขากลุ้มตอนนี้เขาเก๊กซิมชิบหายเลยเนี่ยนี่นี่บานเลยเนี่ย
เอ๊ะ กุ้ม
กุ้มแชร์เชอตายหาหมด
กุ้มเนี่ยตัวดีเลย
แชร์เลยแชร์เลยอีกสองมือนะ
ปวดประสาทซะหน่อยพี่โซฮา หันหน้ามาคุยกันดีๆก่อนสิ
เขาไม่ไม่อยากคุย
พี่อารมณ์ไม่ดีไม่อยากจะมองหน้าใคร
อยากเราไม่ดี
ไปไปไปหลีกไปหลีกไป
ก็อยากเห็นหน้าไม่ได้อยากเห็นหลังเดี๋ยว
ไม่อยากเห็นหน้า
คนอะไรเดินถอยหลังหันหน้ามาคุยกันก่อนเร็ว ตายแล้วนี่พี่โซฮา มีความรักใช่ไหมเนี่ย ดูสิเนี่ยนะแม่นะ เดี๋ยวนี้เวรกรรมติดจรวดทำหน้าเขาแหกไว้เนี่ยมันต้องมาหน้าแหกเองเลยเนี่ย
มัน
จะเสียงดังได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพ่อได้ยินจะบ้าหรือไง
ก็พ่อรู้นะสิดีพ่อพ่อจ๋า
เฮ้ยชิบหายแล้วตายหาเลย
พี่โซฮาหน้าแหกพ่อ
หยุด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 
พ่อจ๋า พ่อ ทำไมฉันจะไปบอกพ่อ
หยุดหยุด
วะ
นี่
เอายัดปากปากเลยเอายัด
บอกไป
เอ้ย
ปากเลยเอายัดปากเอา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 ยัดปากเลย
เอ๊ะ
ชิบหายแล้วที่ตายหาเลยมานี่มานี่ โอ้ทีนี้แล้วกูหัวแตกคนแรกเลยแล้วเนี่ย
จะโวยวายทำไมเนี่ยฮะ ฮะอีหลานคนสวย กูจำชื่อมึงไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย
ไม่ยอขินจ้ะพ่อ
มะยอขิน ไอโซฮา
ไอ้หนู
จ๋าพ่อ
มันใส่ฟ้องซะเลย
ไอ้นพรัตน์เป็นลูกมึงเลยเหรอเรื่องนี้ ไอ้ชิบหายนพรัตน์เป็นลูกมึงกูต้องมันต้องเรียกกูโกงแล้วนะเนี่ย
นี่ ฉันเป็นลูกเอกลักษณ์ไม่เท่าไหร่หรอก เทพบัญชาลูกเอกลักษณ์
หนักเข้าไปใหญ่เลย
ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษถวายหลวงพ่อ
กูนะเป็นโกงในวงการแล้วตอนนี้
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าเวลาจะออกจากเรือนแกต้องขออนุญาตฉันก่อน แล้วนี่เสียงเอะอะโวยวายเกิดอะไรขึ้น
พ่อจ๋า
ว่ามา
ก็ดูหน้าพี่โซฮาสิ ดูสินะหน้าแหกเป็นสี่แยก
มึงพูดให้มันชัดๆไม่ต้องหัวล่อ
ก็เขาแม่
หน้าแหกอะไร
หน้าแหกเป็นสี่แยกยุทธยาเลยนะเห็นไหมน่ะ
แยกวรเชษฐ์อีเวนมึงไม่รู้จัก ยุยายุยามีต้องอย่ายุยาวรเชษฐ์เนี่ยจำง่ายๆ
ก็นึกไม่ออกอ่ะ
อ๋อ นี่แสดงว่าหน้าของเขาเนี่ยนะ รานแหลกเหมือนสี่แยกยายสำราญใช่ไหม
ใช่จ้าพ่อ
ไอ้ชิบหายไปเกี่ยวอะไรขว้างหัวแม่งเลยที่เกชอบเล่นกับคนข้างล่างเลยเลยจริงไหมจ๊ะเจ๊ ไหนบอกจะให้สองร้อยไง